โอเคครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่สารจังหวัดภูเขียวนะครับกับทางพี่วิลชัยอ่าแล้วก็วันนี้พี่โสพลมาแล้วก็ทางพี่ผู้หญิงนะฮะเอาพี่ผู้หญิงทื่อะไรฮะแนะนํานิดนึงชื่อนิตยาวิณฑพรพี่นิตยานะครับคือในวันนี้เรามาในกรณีที่พี่วิลชัยถูกจานตรวจนะฮะบ,บังคับตรวจปัสสาวะ ทีนี้ปรากฏว่าหลังจากที่ถูกจับกลุ่มมานะฮะมีการตรวจปัสสาวะปรากฏว่าผลเป็นลบแต่ในส่วนของพี่วีรชัยมีการไปตรวจสอบยืนยันผลนะครับที่โรงพยาบาลก็คือพอได้รับการประกันตัวไปตรวจยืนยันผลทันทีแต่ผลกลับเป็นลบเอาละสินะฮะคดีก็เลยเกิดการโต้เถียงกันว่าตำรวจตรวจฉีบอกให้เล่นกลหรือเปล่านะฮะตรวจโดยชอบหรือไม่ เพราะว่าในส่วนของการถูกตรวจไม่มีเหตุจําเป็นไม่มีเหตุอันควรสงสัยว่าพี่วิรชัยเสพนะฮะแต่บังเอิญว่าบังคับเลยให้ลงไปทําการตรวจทีนี้ตวผลตรวจออกมาปรากฏว่าผลเป็นบวกบแต่ทางพี่เขาบอกไม่ใช่ละผมไม่เคยเสพผมค้าขายสุจริตมานะฮะมีการขายผลไม้เนาะจะไปรับผลไม้อยู่ที่จังหวัดสุขโขทยัยแต่ผ่านมาถึงที่จังหวัดภูเขียวก็เกิด ถูกด่านโบกนะฮะพี่เขาบอกว่าโดนโบกลงไปนะฮะไอตัวเราก็ถูกบังคับให้เคลียร์นะฮะพอตรวจเจอแล้วเคลียร์อีกสี่ห้าคนก็ยืนรอเคลียร์พี่แกบอกว่าเคลียร์เท่าไหร่นะฮะห้าพันแต่พี่บอกไม่ผมบริสุทธิ์ผมจะสู้บอกสู้หมดเยอะกว่าอีกนะฮะแต่พี่เขาบอกว่าไม่เป็นไรฮะไหนๆได้เสียสละแล้วเราก็ต้องการพิสูจน์ความจริงนะครับ คือมันแปลกนะฮะพอตรวจปั๊บวันที่4ทธันวานะผลเป็นบวกไปตรวจที่โรงพยาบาลภูเขียวแต่หลังจากถูกขังนะฮะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในวันที่5ทธันวาไปตรวจที่โรงพยาบาลชุมแพผลเป็นลบนะฮะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวบอกเฮ้ยแปลกตอนแรกผมบอกให้มันใช่เหรอพี่ตรวจหมอจะตรวจผิดพลาดหรอนะฮะแต่พี่วิลาชัยก็บอกว่าผมก็ตรวจยืนยันเหมือนกันผมบริสุทธิ์นะฮะ ผ่านกันแค่วันเดียวผลแตกต่างบอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะตำรวจมีการาเล่นกลหรือเปล่าวันนี้เป็นวันที่พิสูจน์ที่ศาลนะฮะเมื่อวานก็มีทางพิเกลียงมีทางกลุ่มนักลบด่านเถื่อนมาช่วยกันเยอะเพื่อที่จะพิสูจน์ความจร,มจร,มจรมิงกันนะครับเมื่อวานก็มีการสืบตำรวจไป4ปากพนักง,งานสอบสวน1ปากชุดจับคุม2ปากแล้วก็แพทย์อีก2ปากปน,นะฮะยืนยันว่าในการตรวจพิสูจน์ เขาจะต้องใช้วิธีการตรวจนะฮะแพทย์มายืนยันเลยการตรวจที่ด่านเบื้องต้นเป็นอิมโนกราฟีนะครับอิโมโนเอสซีอิมโนเอสซีนะฮะถือว่าเป็นการตรวจเบื้องต้นเพื่อหาสารเสพติดแต่ในการที่ส่งฟ้องผู้ต้องหาต่อสารก็ต้องเป็นการตรวจยืนยันผลอีกที <això> นั่นเกิคือโครโมโนกราฟีเป็นการตรวจแยกสารเสพติด จึงจะมีสิทธิ์ในการส่งฟ้องได้มีการเถียงกันเรื่องนี้อายการบอกตรวจอิโมโนโกราฟีสามารถที่จะส่งฟ้องได้แล้วเพราะมีค่าสารเสพติดเกินกว่า1ไมโครกรัมซึ่งมันอาจ<า>จะเป็นพวกยาพวกยาแก้หวัดย,าแ,ย <c oughs> าแก้ปวดไหลย้อนหรือว่ายาแก้ปวดยาแก้ไข้พวกนี้ได้มันมันก็จะทับเป็นผลบวกรวม นะฮะวันนี้เราก็มีการสืบพยา,ยานกันเมื่อวานนะฮะทีมงานเราก็ส่งนักลบด่านเถื่อนเข้ามาช่วยแล้วก็วันนี้ก็มีพี่โสพลเรานะฮะที่อยู่ช่วยเดี๋ยวผมถามบรรยากาศพี่โสพลนิดนึงนะฮะว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะการต่อสู้กันวันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยตึงเครียดเหมือนเมื่อวานนะครับมันรีแลกซ์นหน่อยหนึ่งเมื่อวานเผชิญหน้ากับตำรวจนะฮะชุดที่เขาจับ ก็วันนี้ก็เป็นการสืบฝ่ายจำเลยแล้วก็มีการเบิกตัวแพทย์ที่ชุมแพมายืนยันนะฮะว่าหลังจากถูกปล่อยตัวแกตรวจยืนยันผลทันทีผลเป็นลบหมอก็บอกหมอก็มีความแม่นยําสูงเหมือนกันแล้วไปตรวจที่ด่านนะ่ะทาไมมันผลเป็นบวกนะฮะพี่วีระชัยเป็นไงบ้างครับในคดีนี้เป็นยังไงบ้างเขาบอกเฮ้ยห้าพันออกมาคดีจบทําไมเลือกที่จะสู้ครับพี่มาจากสูรินน่ะค่ารถเที่ยวหนึ่งก็สี่ห้าพันแล้วเพราะว่าห้าห้าพันที่เขาเรือกนี่คือว่า มันไม่จบครับทําไมครับยังไงเขาส่งฟ้องมันเดิมจะโจงส่งมันเดิมใช่ไหมก็เลยตัดสินใจนะครับบอกเฮ้ยอย่างหนึ่งคือเราไม่เคยเสพไม่เคยเล่นยาเสพติดครับเราก็มั่นใจในตัวเองข้อสัมพันธ์ตรงนี้อครับครับมันเป็นบาปทางใจเราอยู่ๆจะให้เรากลายเป็นผู้เสพใช่ ะะก็เลยตัดสินใจที่จะสู้ก็มีการขอความช่วยเหลือไปที่ทางอาจารย์เกงไกรไทยอ่อนนะฮะกลุ่มนักลบด่านเถื่อนก็มีการเข้ามาสู้ส่งความช่วยเหลือมาสู้ส่งเอกสารเข้ามาสู้ทางนายทนายอนนท์ก็อยู่ต่างจังหวัดก็ถูกเรียกตัวให้เข้ามาช่วยนะฮะวันนี้ก็ถือเป็นแบเป็นการประดุปัะทะปัะทะ่ากันอีกนัดหนึ่งนะฮะระหว่างทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกับทางกลุ่มนักลบด่านเถื่อนก็มีการสืบพยานนะฮะวัน ชุดจับเขาก็พยายามยืนยันนะฮะว่าเขาตรวจบริสุทธิ์มีเหตุอันควรเชื่อจำเลยมีพฤติการไม่จอดในขณะเจ้าพนักง,งานตำรวจมีการเรียกจอดจึงขออนุญาตทำการตรวจคนหลังจากตรวจไม่เจอจึงเชิญลงไปตรวจปัสสาวะนะครับเขาก็อ้างปวิอาญาครบมาเต็มสูตรเลยนะฮะแต่ในส่วนของการตรวจปัสสาวะก็ทนาอน,นก็มีการพยายามถามนั่นแหละ นะในเรื่องดา่านมีใบตั้งด่านไหมมีแต่ไม่เอามามีเหตุในการตรวจไหมมีเยอะแยะนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจําเป็นและเหตุอันควรสงสัยหรือไม่นะฮะส่วนมากจะชอบอ้างใบป .2 อ2กันแต่ใบป .2 อ2คุณต้องอยู่ภายใต้ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความยาเสพติดนะฮะหรือตามพรบยาเสพติดมาตรา58ทับต้องมีเหตุจําเป็นและมีเหตุอันควรสงสัยจึงจะขออนุญาตในการทําการตรวจได้นะครับ แต่ชาวบ้านเราก็อย่างว่านะฮะขออนุญาตตรวจก็ยอมตรวจนะฮะและถูกบังคับตรวจในบางส่วนเมื่อตรวจเจอนะ,ะก็ถูกมีการตามขั้นตอนจะคุยไหมจะเคลียร์ไหมนะฮะแต่นี่ก็อีกเป็นหนึ่งอีกหนึ่งคดีนะฮะแต่ในส่วนของคดีนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีการสืบพยานพยายามยืนยันว่าในการตรวจโดยชอบนะฮะแต่มันก็ยังมีข้อต่อสู้ในเรื่องของคดีว่าในการตรวจตามกฎกระทรวง จะต้องมีการยืนยันผลนั่นคือเมื่อคุณตรวจที่ด่านแล้วผลเป็นบวกคุณจะต้องมีการส่งปัสสาวะของผู้ต้องหาไปตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อแยกสารประกอบนะครับว่าสารประกอบมีสารเมตดจริงไหมไม่ใช่ว่าคุณจะใช้วิธีตรวจเบื้องต้นซึ่งตรวจเบื้องต้นที่ด่านหรือที่โรงพยาบาลของรัฐ mm เขาจะเรียกกันว่าอ mm ิมโมนซีอิมโนซีนะฮะซึ่งเป็นการตรวจเบื้องต้น แต่การตรวจแยกสารจะต้องส่งไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เขาเรียกว่าโครมาโนกราฟี hmm. นะฮะซึ่งในกฎกระทรวงก็บอกแล้วนะฮะการที่จะยืนยันผลว่าผู้นั้นเป็นผู้เสพคุณจะต้องมีการตรวจเบื้องต้นเมื่อตรวจเบื้องต้นอิมโมโนซีเสร็จจะต้องส่งไปที่โรงพยาบาลของรัฐตรวจ mm hmm. ที่ด่านก็เป็นตรวจเขาเรียกว่าคัลเลอร์เทสส่งไปที่โรงพยาบาลเขาเรียกว่าอิมมโนซีซึ่งเป็นการหยดปัสสาวะตรวจหาสารหลังจากตรวจพบแล้ว คุณจะต้องส่งยืนยันที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์นะฮะถึงจะส่งฟ้องมาแต่ในเคสนี้ไม่มีการยืนยันผลนะครับและผลการตรวจของแพทย์2โรงพยาบาลชนกันเอาละสินะโรงพยาบาลภูเขียวกับโรงพยาบาลชุมแพย,ยืนยันผลแตกต่างกันแต่อายการไม่ได้ส่งยืนยันโคโมโนกราฟีนะฮะซึ่งกฎกระทรวงในข้อ5บอกเลยนะฮะกรณีตรวจพบเบื้องต้นนะฮะว่าผลเป็นบวกตามอิมโนกราฟีตามข้อ3วงเล็บห และตรวจยืนยันผลตาม3วงเล็บ2โคมโนโกราฟรีให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้เสพนั่นคือต้องมี2ขั้นตอนในการตรวจในเมื่อกดฎส่งเฉพาะในส่วนของการที่ตรวจเบื้องต้นนะฮะเพื่อที่จะไปฟ้องเขาตรงนี้ก็ต้องถือว่างานงอกแล้วนะฮะต้องดูว่าสารท่านจะเชื่อใครสารท่านจะวินิจฉัยว่ากฎกระทรวงที่เขียนไว้ต้องมีการตรวจเบื้องต้นอีมโนโฟซี Ology, right? <un> อิม u มโนซีใช่ไหมอิมมโนเอสเซ่อ่าเอสเซแล้วก็มีโครมาโลกราฟีสองส่วนถ้าไม่มีผลตรวจทั้งสองอย่างถือว่าไม่ใช่ผู้เสพงานนี้ถึงดีการแน่นอนนะฮะกดกระรวงเขียนไม้ถูกต้องหรือไม่เพราะส่วนมากเขาก็จะมีตรวจกันเฉพาะเฮ้ยหยดเฮ้ยกระป๋องบริสุทธิ์ไหมกระป๋องเปื้อนไหมเฮ้ยปิดฝาไหมซีนฝาไหมเซ็นกำกับไหมเป็นปัญหานะฮะปัญหาส่วนหนึ่งก็คือเงินค่าปรับ ะะเงินค่าปรับเวลาตรวจเจอแล้วมันมีผลประโยชน์เกิดขึ้นซึ่งคดีนี้ก็อีกส่วนหนึ่งที่กลุ่มนักลบด่านเถือ่อนมีการรับคดีไว้เพื่อต่อสู้นะฮะเพื่อต่อสู้ว่าให้ได้มันบรรทัดฐานไม่ใช่ว่าเฮ้ยชาวบ้านตรวจเจอปั๊บเคลียร์ไหมคุยไหมบางทีบอกเฮ้ยกูไม่ได้เสพกูไม่ได้อะไรมาเลยนะฮะจะต้องมาจ่ายเงินมันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยอยากบอกว่าใครเสพอยากบอกว่าใครตรวจใครมันก็เกิดผลประโยชน์แอบแฝงขึ้นมา น,ะะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสในเป็นร0อยเคสนะฮะที่จะกล้าขึ้นมาต่อสู้หนึในร้อยพูดง่ายๆแล้วก็ขอให้มันเป็นเคสตัวอย่างแต่และคนก็ต้องถือว่าเสียสละอย่างพี่วีรชัยมาแต่ละเที่ยวเนี่ยแทนที่จะเคลียร์มาแต่ละเที่ยวหมดเป็นหมื่นแล้วพี่โสพลเราพี่ใหญ่ก็มาเหมือนเดิมนะฮะเป็นกุนซือนะฮะกงซุนเชอร์ประจํากลุ่มเอกสารมาเพียบส่งเข้ามาเฮ้ยอน,อนนท์อนอนท์ นะก็ต้องขอบคุณพี่โสพลในส่วนของการเตรียมข้อมูลในการต่อสู้นะครับก็วันนี้ทางครอบครัวของพ,พี่พี่วิลาชัยก็บอกว่าพร้อมนะฮะถึงผลจะออกมายังไงก็แล้วแต่อยากขอความยุติธรรมอยากให้ความจริงมันปรากฏนะฮะถึงงานนี้เราจะเสียจะขาดทุนนะฮะก็ให้มัมีสักเคสหน่อยไม่ใช่ตรวจเจอปับ๊บเฮ้ยตรวจเจอปับ๊บเฮ้ยสุดท้ายมันไม่มีความจริงเลยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นหนึ่งในหลายๆคดี ผมสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับพี่วีเป็นไงบ้างที่สู้คดีนี้ก็ก็ดีใจครับครับที่ได้ต่อสู้เพื่อความถูกต้องครับแล้วก็มีนักลบดันเทื่อนมาช่วยเหลือด้วยครับครับ,รบก็เป็นอีกคดีนะฮะที่ทางผู้เสียหายหรือจำเลยผู้ต้องหายอมเสียสละที่จะเอาผลการตัดสินของคดีมาวัด นะครับว่าหากให้แพ้ก็อาจจะถูกสารลงโทษแทนที่จะรับสารภาพปรับจบ,บนะฮะอันนี้ต้องลงทุนแล้วเข้ามาสู้ก็กลุ่มนักลบด่านเถื่อนเราก็พร้อมนะฮะว่าถ้าใครต้องการที่จะพิสูจน์ความจริงถูกกันแกล้งไม่ได้รับความเป็นธรรมมันก็ต้องสู้ช่วยกันถ้าเราไม่สู้มันก็อยู่อย่างท่านะฮะมันไม่มีใครที่จะลุกขึ้นมาทําในเรื่องนี้แต่ส่วนหนึ่งก็คือเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่เข้าไปคานเขาไว้แต่ไม่รู้ว่าจะคานอยู่ไหมเพราะด่านตรวจฉี่มีทั่วประเทศ นะฮะฮมีทั่วประเทศทุกหย่อมทุกจังหวัดถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาช่วยกันในการต่อสู้เผยแทร่ข้อมูลให้ความรู้ด้านวิชาการในการผักดันให้ชาวบ้านเราลุกขึ้นต่อต้านหรือตรวจสอบนะฮะมันก็อยู่ในเงื้อมือของผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับทางเจ้าหน้าที่เขาที่โสพลเป็นไงบ้างวันนี้ก็แรกเข้ามาในห้องก็ติดต้นนิดหน่อยครับครับแต่พอนงักพันก็เริ่มชินแล้วครับครับ แล้วก็ดูรูปแบบของการาถามถามอะไรถามถามนำนะแล้วก็ผ่านไปด้วยด้วยดีแต่เราจะไปกังวงนิดหน่อยตอนที่เขาทนายขาซักคานไอ้อายการท่านซักคานครับนะซึ่งท่านก็เป็นคนที่ละเอียดละเอียดแหลมคมมากคำถามของแต่ละท่านแต่ละท่าน ท่านเตรียมการมาไว้เป็นอย่างดีแต่ความจริงก็คือความจริงกฎกระทรวงก็คือกฎกระทรวงคือพี่พี่วิรลชัยนะฮะผมขยายความนิดนึงคือตอนแรกพี่เขาปฏิเสธในชั้นจับไม่ยอมลงชื่อแต่กลายมาเป็นรับสรารภาพในชั้นสอบสวนนะฮะโดยพี่เขาอ้างว่าพนักง,งานสอบสวนเขาชี้แนะว่าถ้าเกิดว่ารับมันจะเร็วมันจะจบจะได้ประกันตัวก็มาประกันต่อมามาที่ศาลมีการพลิกไปมาว่าจะรับจะปฏิเสธลังเล ะะมันก็เลยเป็นช่องว่างให้ทางฝ่ายตรงข้ามที่เขายืนยันว่าในเมื่อผลตรวจมันก้ากึง่งคุณเคยรับสารภาพคุณต้องผิดเขาเลยเอาจุดนี้ขึ้นมาโจมตีเพราะพี่เขาลังเลไงะฮะทั้งรับทั้งปฏิเสธทั้งรับมันเคยเป็นจุดที่โดนทางนน้นสวนมานะฮะซึ่งทนายนนท์ก็พยายามถามปิดเพราะว่าตัวพี่เขาถ้าไม่ตั้งใจที่จะสู้แต่แรกบอกเฮ้ยไปตรวจทําไมที่ชุมแพไปตรวจทําไมที่สุรินไปตรวจแยกสารที่ศูนย์วิทยาศาสตร,ร์าารการแพทย์อีก สามครั้งเพื่อตรวจยืนยันผลเราต้องตั้งใจเจตนาเราเจตนาเพ<ะ>ื่อจะตอบแต่แต่รูปคดีเราเสียตรงที่พี่เขากลับไปกลับมานี่แหละคือคือไม่มีคนช่วยแล้วก็เกิดความลังเลนะฮะเกิดความกลัวกลัวกลัวในระบบอยากง่ายอยากจบง่ายอยากกลับไปทํางานนี่แหละฮะแต่ในจุดนี้เราก็ต้องมาพิสูจน์กันนะฮะระหว่างกฎกระทรวงและพฤติกรรมในคดีศาลท่านจะเชื่อไปในเรื่องของพฤติกรรม เจ้าหน้าที่ของรัฐหรือตัวบทกฎหมายและก็คําพูดของประชาชนนะฮะของพี่ผู้หญิงเป็นไงบ้างวันนี้ที่มาเป็นกําลังใจนะฮะคุณนายพี่วีราวีรชัยนะฮะเป็นไงบ้างฮะพูดอะไรสักหน่อยครับอ๋อครับพี่ <c ười> <c ười> เขาพูดไม่เก่งนะฮะแต่ก็เคียงข้างพี่วีรชัยตลอดนะฮะขึ้นศาลด <มา S 1> ้วยกัน <มา S 1> ตลอดครับอย่างนี้แหละชาวบ้านเราเวลาเกิดเรื่องก็ผัวกับเมียหอบหนังสือหอบเอกสารมาศาล ถ้าไม่มีคนพาทาพาอะไรก็เคว้งนะฮะใครบอกให้ทําอะไรก็ไปตามเขาหมดนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ทางกลุ่มนักรบด่านเถื่อนเรายื่นมือเข้ามาช่วยนะฮะเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมต่อสู้กันต่อไปนะฮะแม้น่าในการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการต้านกระแสขึ้นนะฮะแต่เราก็ต้องช่วยกันนะฮะคนละไม้คนละมือไม่งั้นความยุติธรรมจะไม่เกิดการถ่วงดุล ถ้าเรายอมรับในการปฏิบัติยอมรับในคําวินิจฉัยยอมรับในการทาของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดจะไม่มีคนตรวจสอบเลยว่าความถูกต้องมันมีอยู่จริงหรือไม่นะฮะต่อวันนี้ผมพี่วีราชัยและพี่สโสพลและทางพี่อะไรนะพะี่นิตยาก็คงข,งขอตัวลากันไปก่อนมีผลคืบหน้าพี่ภาพสาวันที่ธันวายี่สิบเจ็ดธันวาคมสองห้าหกห้ามาเก้านาฬิกามารอฟังคำตัดสินนะฮะระหว่างการ ผลตรวจศาลท่านจะเชื่อว่ามีหรือไม่มีผลเสพในเมื่อแพทย์สองโรงพยาบาลคันกันอยู่นะฮะวันนี้ต้องขอตัวลากับก่นอนพบกันใหม่คราวหนะ้าสวัสดีครับ